สำหรับเพื่อนครูและนักเรียนที่ต้องการจะชมแบบต่อเนื่องนะครับท่านสามารถไปที่ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Krusorn melodious thai จากนั้น ไปเลือก Playlist นะครับแล้วก็ เลือกชั้นเรียนที่จะเรียนได้เลยครับ แผนการสอนที่สอดคล้องกับวิดีโอหรือคลิปนี้ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือของพวนั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนครูนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีกันนะครับสำหรับ หน่วยนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยที่สี่ ก็คือทักษะการขับร้องและการบรรเลง เรื่องที่สิบทักษะการขับร้องเพลงตัวชี้วัดสศลา สองจุดหนึ่ง ป สาม ข้อสี่ ขับร้องและบรรเลงดนตรีง่ายๆ ก่อนที่นักเรียนจะเล่นดนตรีเนี่ยควรทำอย่างไรนั่นก็คือการตรวจสอบเครื่องดนตรีก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ อย่างเช่นกีตาร์นะครับก็จะมีหกสาย ในหกสายนี้ก็จะมีโน้ตนะครับก่อนเล่นนักเรียนก็ควรที่จะเทียบสายหรือตั้งสายก่อนนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้มีแอปให้ ติดตั้งแล้วก็ตั้งสายเสียก่อนก่อนที่จะขึ้นเล่นบนเวทีนะครับตรวจสอบอะไรอีกบ้างนะครับ ตรวจสอบว่า สายเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีเสียงแกรกมีเสียงแครกมีเสียงแซมหรือไม่ นะครับก็ต้องตรวจสอบดูให้ดีนะครับ ช่วงก่อนที่จะเล่นเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่า check sound นะครับนักเรียนก็สามารถบรรเลง check sound ก่อนที่จะเล่นจริงได้นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีไทยนี่ก็จะเช็คอะไรบ้างเช่นระนาดนะครับ ก็ทดสอบตีดูนะครับว่าลูกมันติดกันหรือไม่ถ้าลูกมันติดก็ต้องขยับออกให้ห่างกันสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ดังแคลกแคลกถ้าลูกมันเบียดกันนะครับสมมุติลูกระนาดเบียดกันมันก็จะเกิดเสียงอับนะครับ ตรวจสอบอะไรอีกบ้างล่ะ ตรวจสอบตะกัว ว่ามีหลุดบ้างไหมนะครับถ้าหลุดเสียงมันก็จะเพี้ยนออกไปนะครับถ้านักเรียนเคยชมภาพยนตร์เรื่องโหมโรงนะครับ มีอยู่ฉากหนึ่งที่พระเอกเขาตีไปตีระนาดไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงช่วงโกรกนะครับมี ชิ้นเล็กๆกลมๆดำๆร่วงลงมานั่นก็คือตะกั่วนั่นเอง ตะกั่วเนี่ย มันจะผสมขี้ผึ้งนะครับ ตะกั่วแบบตีนข่าย ที่ใช้ดักข่ายนะครับเขาบดละเอียด ซึ่งมันมีน้ำหนักที่หนักมากนะครับแล้วก็มาผสมกับขี้ผึ้ง แล้วก็เอามาติด ใต้ผืนระนาดนะครับ แบบนี้จะช่วยให้ถ่วงเสียงได้ดีมีตรวจสอบอะไรอีกบ้างนะครับ หย่อนมากไปหรือเปล่านะครับถ้าหย่อนนะครับตรงช่วงนี้มันก็จะติดราง พอติดรางนะครับ มันก็จะดังกุกกักกุกกักตีไปมันก็จะดังกุกกักกุกกักนะครับเพราะฉะนั้นเช็คดูให้ดีฆ้องวงใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับลูกมันติดกันไหมอย่างไรไหมนะครับก็ต้องเคาะดูทุกลูก ก่อนที่จะบรรเลง เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ ถ้านักเรียนจะบรรเลงดนตรีในงานเลี้ยงสังสรรค์ของนักเรียนเองนักเรียนจะ แสดงท่าทางอย่างไรนะครับนั่นก็คือต้องมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนั่งหรือยืนหลังตรงก็ต้องตีแบบนั่งให้สง่าผ่าเผย นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับบรรเลงเครื่องดนตรีสากลก็ต้องยืน ตัวตรง นะครับก็ไม่ตรงมากนะครับก็คือกางขาออกเล็กน้อยเข้ากับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็คือยืนกางขาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ยืนทรงตัวได้แล้วก็มีกำลังเป่านะครับ ต่อไปนะครับ เสียงของเครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงควรเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือระดับเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยต้องสัมพันธ์กลมกลืนกับหน้าที่ของเครื่องดนตรี นะครับ กีตาร์เบสเป็นยังไงถ้าไม่ดัง ดึม ดึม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  ถ้ามันดังสูงเกินไป เสียงเหมือนคล้ายๆกีตาร์เลยมันก็ไม่ได้ นะครับเสียงแฉเป็นยังไง ถ้าเอาแฉแตกๆมาตีมันก็จะดังสั้นเสียงแฉะแฉะแฉะเงี้ยมันจะไม่กังวานนะครับถ้าเป็นฉาบที่สมบูรณ์นะครับ หรือแฉที่สมบูรณ์เวลาตี ก็จะดังแฉะ เสียงยาว คลางแบบนี้นะครับอันนี้คือความสัมพันธ์ เสียงสัมพันธ์กลมกลืน ของหน้าที่ของเครื่องดนตรีนะครับ ต่อไปนะครับการบรรเลงดนตรีที่ดีนักเรียนควรจะต้องทำอย่างไร นั่นก็คือบรรเลงดนตรีตามโน้ตเพลงหรือเครื่องหมายดนตรีได้ ถูกต้องตามจังหวะและทำนองบรรเลงดนตรีได้ตรงตามจังหวะและทำนอง เขาจะมีโน้ตมาให้นะครับนักดนตรีเนี่ยแต่ต้องผ่านการซักซ้อมมาก่อนนะครับโน้ตก็คือเป็นสิ่งที่ เตือนให้เรารู้ว่ามันถึงท่อนนี้นะมันจะต้องเบานะครับจะต้องเล่นโน้ตตัวนี้นะครับ จะต้องเป่าหนัก เป่าเบาเป่ายาวเป่าสั้นนะครับซึ่งมีสัญลักษณ์ที่คอยเตือนอยู่นะครับว่าควร แสดงอารมณ์การเป่าหรือการ ดีดหรือการปฏิบัติอย่างไรนะครับเสียงหนักเสียงเบานี่ขึ้นอยู่กับโน้ตหรือเครื่องหมายดนตรีนะครับ แล้วก็ต้องบรรเลงตามจังหวะแล้วก็ทำนองนะครับ บรรเลงดนตรีได้ตรงตามจังหวะทำนองเพลงนั่นเอง นะครับ ต่อไปมาดูภาพรวม ภาพรวมนะครับที่คุณครูได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับมีทั้งหมดห้าข้อนะครับหนึ่งก็คือการตรวจสอบเครื่องดนตรีก่อนเล่นทุกครั้ง สองก็คือ นั่งหรือยืนหลังตรงใบหน้ายิ้มแย้ม ข้อที่สามก็คือระดับเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยต้องสัมพันธ์กลมกลืนกับหน้าที่ของเครื่องดนตรี ข้อที่สี่ บรรเลงดนตรีได้ตรงตามจังหวะและทำนองเพลง ข้อสุดท้ายก็คือบรรเลงดนตรีตามโน้ตเพลงหรือเครื่องหมายดนตรีได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลง สรุปความรู้ดังนี้การฝึกฝนทักษะการบรรเลงดนตรีอยู่สม่ำเสมอจะทำให้สามารถเล่นดนตรีได้ถูกต้องและไพเราะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายท้ายสุดนะครับซึ่งครูจะใช้คำถามท้าทายมีดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าจะเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลกจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร คำถามอีกครั้งนะครับ ถ้าจะเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลก จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ที่ ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับหรือช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ พิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลชั้นเลขที่โรงเรียน นะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็จังหวัดด้วยก็ได้นะครับจะได้รู้จักกันไว้ แล้วก็ จะได้รู้ว่าจังหวัดไหนบ้างที่มารับความรู้จากคุณครูนะครับ จากนั้น กดส่งนะครับเพียงเท่านี้กิจกรรมการเรียนวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องทักษะการขับร้องเพลงก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนมีประโยชน์ต่อคุณครูนะครับเพื่อนครูฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ